เดี๋ยวคลิปนี้พี่เบิร์ดจะพามาลุยข้อที่ หกสิบเอ็ด ครับผม อ่ะ มาอ่านโจทย์พร้อมกันเลย ตรีโกณ ตรีโกณเดี๋ยวจะเหลืออีก สิบ ข้อเนาะ เดี๋ยวถึงข้อ เจ็ดสิบ แล้วเดี๋ยวจะเอาข้อสอบอัปเดตตั้งแต่ เจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย เนี่ย เดี๋ยวจะหาข้อสอบแนวอื่นๆที่ไม่ใช่ตรีโกณแล้ว เพราะว่าตรีโกณเราลากกันมายาวพอสมควรเนาะ อ่ะ อ่านโจทย์เลย ไซอ่ะ ตรงนี้บอกว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี อ่ะ นึกอะไรไม่ออกนะ โจทย์แบบนี้วาดรูปสามเหลี่ยมซะ นึกอะไรไม่ออกวาดรูปสามเหลี่ยมก่อน โอเคป่ะ โอเคป่ะ อ่า บอกว่า ไซน์กำลังสอง a ไซน์กำลังสอง b บวกกันเท่ากับหนึ่ง อ่ะ พี่ให้ตรงนี้เป็นสมการที่หนึ่ง อ่ะ เอามาเขียนใหม่แบบนี้เนาะ อืม โอเค จะบอกว่าถ้า a c ตัวนี้เท่ากับ สอง บี ซี ตัวนี้ เออ แล้ว เอ บี หาร บี ซี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เออ ทีนี้ทำไงดี ทีนี้เรารู้ว่าไอ้สูตรโคอะไรครับ โคฟังชัน ถ้าเป็นโคฟังชันเราบอกว่าตอนแรกเนี่ยสมการยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเป็นสามเหลี่ยมอะไรด้วยซ้ำถูกป่ะ แต่เรารู้ว่าเฮ้ยถ้าเป็นโคฟังชัน อ่า สูตรหมาม้าจำสูตรหมาม้าได้ไหม ไซน์กำลังสอง a บวก cos กำลังสอง a มุมเดียวกันเนาะ ต้องเท่ากับหนึ่ง ตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่ง ตัวนี้เป็นสมการที่สอง ปึ๊บ แบบนี้ โอเคป่ะ เราจับลบกันเลยครับ <coughs> เราจับสมการที่หนึ่ง เป็นไงครับ พี่เบิร์ดบอกว่าพี่จับสมการที่หนึ่งครับ ลบสมการที่สองได้ปะ หรือน้องจะบอกว่าเฮ้ย ตรงนี้มันหนึ่งเท่ากับหนึ่งจับเท่ากันก็ได้นะ ไม่ผิด ถ้าหนึ่งลบสองเนาะ พี่ก็จะได้เป็นอะไรครับ ไซน์กำลังสองอะไร ไซน์กำลังสอง b ลบ cos กำลังสอง a เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะได้อะไรครับ ไซน์กำลังสอง b เท่ากับ cos กำลังสอง a แบบนี้ โอเคป่ะ ถอดรากที่สองสองฝั่งครับ พี่ก็จะได้ไซน์อะไรครับ ไซน์ b เนี่ยเท่ากับ cos a แบบนี้ โอเคเนาะ เออ ทีนี้มันจะเท่ากันปุ๊บ มันก็คืออะไรครับ ไซน์เท่ากับ cos จำได้ไหม มันคืออะไรครับ ไซน์สี่สิบห้า ถูกป่ะ cos สี่สิบห้า อันนี้ถ้ามันเท่ากันจะได้เป็นอะไรครับ a บวก b เท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเอง เป็นโคฟังชันกันนั่นเอง โอเค เมื่อตัวนี้เป็น เก้าสิบ ครับ เราก็จะได้อะไรครับ ตัวนี้ เราก็สมมุติเลย ตัวนี้เป็นสามเหลี่ยม ตัวนี้เป็น A ตัวนี้เป็น B ตัวนี้เป็น C เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก โอเคป่ะ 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 เพราะว่าอะไรครับ นี่ไง มุม A บวกมุม B เป็น เก้าสิบ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นมุมฉากโดยอัตโนมัติเลย โอเค ทีนี้โจทย์บอกว่า เอ ซี เอ ซี คือตรงนี้ เท่ากับ สอง บี ซี บี ซี คือตรงนี้ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่า เฮ้ย บี ซี นี่พี่ให้เป็น x แล้วโจทย์บอกว่า เอ ซี ตรงเนี้ยเท่ากับ สอง เท่าของ บี ซี ตรงนี้แสดงว่าตรงนี้ก็คือ สอง เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นตรงข้ามมุมฉากครับ จับตรงนี้กำลังสอง ตรงนี้กำลังสอง บวกกันแล้วก็ถอดรูทก็จะได้ สี่ ถูกปะ ตัวนี้อีกหนึ่งเป็น ห้า ก็จะได้รูท ห้า เอ็กซ์ นั่นเอง แบบนี้ โอเค เพราะฉะนั้นแล้ว โจทย์หา เอ บี หารด้วย บี ซี เอ บี ก็คือตัวนี้ รูท ห้า เอ็กซ์ หารด้วย บี ซี บี ซี คือตัวนี้คือ x เจ้ากัน เจ้ากัน ก็จะเหลือเท่ากับ รูท ห้า นั่นเอง จบครับ ข้อนี้ตอบ รูท ห้า โอเคปะ ไม่ยาก ไม่ยาก ค่อยๆแกะ เรารู้สูตรตัวนี้คืออะไรครับ สมการช่วยถูกปะ คือสูตรมามะ จำได้เนาะ สูตรแม่ตรีโกณ สูตรแม่ตรีโกณมี สาม สูตร นึกอะไรไม่ออก นึกถึงหกเหลี่ยมมหัศจรรย์เนาะ แล้วน้องจะได้อีก สอง สูตรทันที ถ้าคนจำสามสูตรได้อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา โอเค ใครที่ยังไม่ดูเก่าๆนี้ก็ลองย้อนไปดูเนอะได้เนาะ นี่ประยุกต์สูตรมามะแม่ตรีโกณ เห็นปะ เอามาใช้ได้ ย้อนกลับไปดูนี่หกเหลี่ยมมหัศจรรย์ พี่เบิร์ดสรุปไว้ให้แล้ว ไซน์กำลังสองบวกคอสกำลังสองเท่ากับหนึ่ง เห็นปะ แทนกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับเซกกำลังสอง ตัวนี้ เห็นปะ หนึ่งบวกคอสกำลังสองเท่ากับโคเซกกำลังสอง อันนี้สูตรมามะ โอเคเนาะ ย้อนกลับไปดูได้หกเหลี่ยมมหัศจรรย์มันจะมีอีกเยอะแยะนี่ไง เรื่อง โคฟังชันถูกปะ บวกกันได้เก้าสิบ เห็นปะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไงบวกกันได้เก้าสิบ ก็เลยเป็นโคฟังชันกัน โอเค โคฟังชันของไซน์ก็คือคอส โคฟังชันของคอสก็คือไซน์ สูตร อ่า ตัวนี้ หกเหลี่ยมมหัศจรรย์แนวนอน ตัวนี้ไงไซน์ ตัวนี้เป็นคอสแนวนอน จำได้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ หกสิบเอ็ด เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันข้อนี้จะเป็นโจทย์ที่ประยุกต์เพิ่มขึ้น โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ